สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2568 สิฟื้นค่ะพี่น้องคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆท่านเด้อสวัสดีค่ะมื้อนี้เฮามีข่าวอีหยังมาแจ้งพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ คุณพ่อค่ะ
ครับ มื้อนี้นะครับก็สิมาเว้าข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเล็กน้อยครับ
เออ
และตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ทั้งดีนะฮะทั้งดีทั้งบ่ดีบางส่วนนะครับ
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งได้เข้ามาอยู่วงสาวน้อยเฮานี่ก็ประมาณ2 ปีพอดีครับ
ครบ2 ปีพอดีจ้ะ
ประมาณ2 ปีเพราะว่าน้องไปออดิชั่นเมื่อประมาณปลายเดือนธันวาปลายเดือนธันวาปี65ครับ
อ๋อ อืม 66 67
66กับน้องก็เข้ามาบอสโจก็ประมาณนั้นกลางๆเดือนมกราครับกลางเดือนมกรา66แล้วก็น้องไปแสดงครั้งแรกงานขึ้นเวทีครั้งแรกวันที่20ครับ20
อืม
มกราอยู่กรุงเทพครับอยู่กรุงเทพเป็นครั้งแรกเลยน้องได้มาไล่ครั้งแรกประมาณมื้อแรกนั่น 7,000 กว่าบาท
อื
เป็นสถิติสูงซึ่งน้องบอกว่าน่า
ม ขนาดมื้อแรกเด้นี่เห็นบ่
ดีใจหลายดีใจหลายนะครับเบิ่งมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้จนน้องได้สร้างบ้าน
อืม
ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก
บ้านหอบฝัน
บ้านหอบฝันที่น้องสามารถเนี่ยซึ่งบ่เคยมีไผในโลกนี้เด้พี่น้องมาด้วยมือเปล่า
อืม
มาอยู่วงสาวน้อยประมาณปีกว่าๆที่2 ปีนี้สามารถสร้างบ้านราคาเป็นหลายล้านได้
สร้างบ้านมีรถของเจ้าของ
นะครับ นี่มีรถเป็นของเจ้าของมีที่ดินเป็นของเจ้าของแล้วก็สร้างบ้านสำเร็จได้โอ้โหคนบ่มีบุญเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง
แม่
คนบ่มีบุญเฮ็ดบ่ได้เด้เพราะหยังว่าติเพราะว่าเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องด้วยบุญบารมีพ่อแม่ FC ได้การให้สนับสนุนคนละเล็กคนละน้อยตามกำลัง
ก็เบิ่งแหน่ขึ้นบ้านใหม่น่ะคนไปหลายหลาย
ครับ โอ้
<laughs> ไปกางเต็นท์เนาะ
กางเต็นท์
โอ้สุดยอดเลย
ตามทงไฮ่ทงนาครับพี่น้องโอ้ยก็จะม่วนคักม่วนแน่แต่ข้อเสียมันอยู่จุดใดรู้บ่ น้องบ่ได้พักผ่อน
อืม
วันที่ 31
ไม่ได้พักผ่อนเลย
ก็แสดงอยู่บ้านของผู้ฉลองนะครับ ฉลองขึ้นบ้านใหม่ก็ดีแหละครับ เป็นการทำบุญบ้านใหม่ไปในตัว เพราะว่าเฮ็ดผ้าป่านำ เฮ็ดผ้าป่า น้องก็อยู่สอดแจ้งพี่น้อง เสร็จแล้วกลับมาจากวัดมาบ้านก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัว
ตื่นแต่เช้า โอ้ บ่ได้นอน บ่ได้นอน
แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
มารับแขก
มารับแขกพ่อแม่มาต้อนนะครับ ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดพิธีขึ้นบ้านใหม่ตอนเช้า ผูกคอต่อแขน พิธี โอ้ย อลังการเลยพี่น้อง หลวงพ่อเสือเพิ่นก็มางาน มาหดน้ำหมกน้ำมนต์ มาสวดพระพุทธมนต์ให้เป็นสิริมงคล ให้อยู่เย็นเป็นสุขครับพี่น้อง แต่จุดสำคัญคือน้องบ่ได้พักผ่อนเลย ตอนหลังจากถวายเพลพระเสร็จแล้ว ก็มีรถแห่อีก ป๊าด ม่วนปุ๊บ บัดนี้ยามมื้อแลงอีก ต้องไปแสดงอยู่อำเภอขุขันธ์
เสียงเลยบ่ได้เนาะ
เสียง
เสียงบ่มาเลย
เพราะหยังบ่ติ
เป็นไข้
เพราะว่าเป็นไข้พร้อม เทิงเป็นไข้ เทิงบ่ได้พักผ่อน น้องก็พยายามบืนร้องครับ เพื่อที่เห็นพ่อแม่เอฟซีมาเต็มนะครับเนาะ มาหลาย อำเภอขุขันธ์มาหลายครับ มาหลายอีหลี น้องก็ต้องขอโทษขออภัย ร้องเพลงทั้งน้ำตาครับพี่น้อง โอ้ ผมเบิ่งแล้วก็น้ำตาไหลนำ เดี๋ยวตัวนี้ล่ะ เพราะหยังว่าติ เพราะว่าเทิงเจ้าของก็บ่สำบายเนาะ สิบ่แสดงก็บ่ได้ สิบ่ร้องก็บ่ได้ เพราะว่าพ่อแม่เอฟซีเต็มหน้าเวที พ่อแม่เอฟซีเพิ่นบ่ว่าเด้ แม่นสิร้องดีบ่ดีเพิ่นบ่เกี่ยว ขอให้ได้เห็นตัวลูกสาวก็พอ กลับจากหั้นเป็นจั่งใดอีกบัดนี้ บ่ได้นอนเลยครับพี่น้อง กลับมา พอมานอนนี่ บ่นั่นเท่าไหร่ ไข้ขึ้นครับ ต้องฉีดยงฉีดยา ไข้ขึ้น เสร็จแล้วไปแสดงต่ออยู่สารคามขึ้นเนาะ
แม่นๆ สารคาม
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
ร้องได้
มื้อคืนนี่
ร้องได้เพลงเดียว
ร้องได้เพลงเดียว เพราะหยังว่าติ
บ่ไหว
เพราะว่าไข้ขึ้นแฮงครับ ขนาดยืนนี่ก็สั่นแล้วนะพี่น้อง เทิงหนาว เทิงครั่นเนื้อครั่นโต เทิงไข้ขึ้น เทิงหมอก็ฉีดยา โอ้ ผมเบิ่งแล้วว่ามันจะโตนให้ พ่อแม่เอฟซีทุกคนคงสิเห็นเหลือโตนลูกนะครับ ลูกก็พยายาม เพื่อขอให้ได้เห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นมาเบิ่ง อีหล่าก็สู้คัก สู้ ร้องบ่ได้ปานใดก็พยายามเค้นร้องออกมา แต่ร้องได้เพลงเดียว ก็อย่างขอโทษขออภัยพี่น้อง คนบ่ว่าหยังดอก ขนาดผมอยู่บ้านบ่ได้ไปเบิ่งนำ ผมก็เบิ่งเฉพาะคลิปเท่านั้น ผมว่า โอ้ เหลือโตน ลุ้นซอยอยู่ตลอดทุกมื้อนะพี่น้อง เอ้ย ไปบ่เนาะอีหล่า มื้อนี้สิไหวบ่ มื้อแลงสิไหวบ่ มื้อแลงนี่อีกเด้
มื้อแลงอยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมิครับพี่น้อง ชัยภูมิ มื้อแลงเนี่ย วันที่ 3 เนี่ย
มื้อนี้อัน มื้อนี้ มื้อคืนนี่ มื้อนี้ไปนอนอยู่ไสก็น้องอุ๋ง
นอน
นอนอยู่บ้านอันพ่อนนท์
พ่อนนท์ครับ นอนพ่อนนท์แม่ดีอยู่ชัยภูมิครับ มาจากสารคามเมื่อคืน มานอนอยู่
นอนพักผ่อน
พ่อแม่เอฟซีก็ตามมานำ พ่อฮักแม่ฮักทั้งหลายก็ตามมา มานอนเป็นหมู่ มาให้กำลังใจอีหล่า แลงนี่ก็จักสิได้ส่ำใดก็บ่ทันรู้ แต่ว่าบ่ว่าได้ส่ำใดอีหล่าไปหมด ขนาดเป็นไข้อยู่ก็สู้ ไปสู้ ความคิดผมนี่เนาะ โอ้ บ่ต้องร้องก็ได้อีหล่า ว่าแต่ไปยืนให้เพิ่นเบิ่งแต่คราว พอละ เพราะว่าพ่อแม่เอฟซีเพิ่น อีหล่าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ
ก็คิดเบิ่งบ่แม่นธรรมดาเนาะ เป็นไข้เป็นหยังนี่ จั่งเฮาจั่งซี้ มื้อที่หนึ่ง มื้อที่สองนี่มันสิขนาดเด้ค่ะ ขนาดได้นอนพักผ่อน อันนี้คิดเบิ่งบ่ได้นอนพักผ่อนค่ะ
บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอน บ่ได้พัก บ่ได้ผ่อน
เป็นนักร้องคนเดียวเด้อพี่น้องที่เป็นไข้ก็ต้องขึ้นเวที คนอื่นเขาบ่ขึ้นเด้ เขาต้องลาพักผ่อนแบบนั้น อันนี้ โอ้ สิ่งมหัศจรรย์ของโลก อีหล่าสู้เพื่อพ่อแม่เอฟซีทั้งหลาย เพิ่นจ้างไปแล้ว ถ้าบ่ไปก็จั่งใดเจ้าของก็เป็นไข้อยู่ จำเป็นต้องไป พี่น้องทุกคน
ชัยภูมิแล้วก็ไป
จากชัยภูมิ
ชัยภูมิก็สิไปร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดแล้วจั่งค่อยไปศรีสะเกษบ้าน ทางบ้านเจ้าของบัดนี้
ตั้งแต่วันที่ 1 ฮอดวันที่เท่าใดนี่ วันที่ 8 บ่ว่างมื้อครับ
ว่างจักมื้อ เดือนมกรานี่ว่างจักมื้อ สองมื้อ
ว่างอยู่สองมื้อเท่านั้นเอง โอ้ เป็นมื้อเดินทางอยู่สองมื้อ นอกนั้นเต็มหมดครับพี่น้อง
สุดยอด
ปีใหม่เนี่ยนะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราถึง 31 มกรา น้องแสดงอยู่เท่าใดล่ะ 29 มื้อ แสดงอยู่ 29 วัน
คิดเบิ่งเนาะ
เดินทางอยู่สองมื้อ ขนาดคนเฮาธรรมดานี่เนาะ แค่เดินทางซื่อก็เมื่อยคักแล้ว อันนี้เทิงบ่ได้หลับบ่ได้นอน นอนบ่เป็นเวลาเวลาอีก ค่ะ ข้าวก็จักกินได้หรือบ่กิน
เอา มื้อนี้เฮาก็มาส่งกำลังใจให้อีหล่าเนาะ ส่งกำลังใจให้ลูกสาว ให้หายไวๆ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เป็นขวัญใจของพ่อแม่เอฟซีพี่น้องทุกคนครับนะ
ค่ะ
ก็ขอให้อวยพรให้พี่น้องทุกคนมีความสุขครับพี่น้อง
ถูกลอตเตอรี่
ถูกหวยรวยเบอร์กัน โชคดีปีใหม่ 2568 ทุกคนทุกคนเด้อครับพี่น้อง
ร่ำๆ รวยๆ
ค่ะ วันนี้ขอสวัสดีท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ